สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิลัยให้โชคนะครับครับมือนี้ เช้าวันที่ 16เช้าวันหวยออกนะครับทางช่องเฮาครับได้รีบเดินทางมาครับที่บ้านเจอครับเพื่อมาตามตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายท้ายสุดเลยนะครับเพราะว่าเจอเพิ่นภารกิจหลายนะครับก็เลยได้มาเอาโค้งสุดท้ายท้ายสุดฝากตอน FC นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ FC เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจครับให้ทางช่องเฮากับวิลัยให้โชคนะครับ เพื่อเป็นแนวทางประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2565 ครับที่จะถึงนี้ คือมือนี้ครับตอนแรกตอนบ่ายครับสิมีเฮมีลุ้นกันจังใดนะครับ FC ทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับเอาครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับไปตามแนวทางตัวเลขเจออนำกันเลยครับ
ดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
จ้ะเอาพี่น้องจวดจัดนะคะเนาะหมานบอติ
FC เป็นจั่งใด เป็นไดงวดบ่หนึ่งหันหมานบ่หมานบ่เลขกอดข้อกันมาพี่น้องเอ้ย
สบายดีเจ้
จ้าสบายดี สวัสดีค่ะ เลขกอดข้อกันมาพี่น้องเอ้ยงวดบ่หนึ่งหัน
มือนี้เสาเลขออกพี่น้องยาก
แม่น
อ่า
คักเจเพิ่นก็ยากเพิ่นงานหลาย
ยากยังยากนี่บ่มีเวลาให้เด้อให้เวลาหน่อยๆยากยาก
ต่างคนต่างยากเนาะเลยบ่ได้มาตาม
เจเพิ่นงานหลายพี่น้องช่วงนี้นะคะเนาะ มาจวดจัดเลยงวดที่ผ่านมากอดข้อกันมาเนาะเลขวิ่ง
กอดข้อกันมา
ถ้าผู้ใดติดตามเจออสิเห็นนะคะเนาะแต่ว่าแอดลืมเอาใบเก่ามานำอยู่บ้านนะคะ
อืม
ค่ะ
งวดที่แล้วเรียกกอดข้อกันมา บนมันมา
94
ไม่มันออก
594
มันออก14ไหมมันมาน้ำกันเออ
14 ล่าง 14ล่างมันมาล่าง
มันมาน้ำกันหนึ่งมันมา14
แม่นเพราะว่าเลขเจเขา1กับ4
เอาเดี๋ยวปีนี้เลขกอดข้อกันดูดูเนาะ
ก็สิบ่กอดกันอีกบ่
บ่คือดอกงวดนี้
เป็นจังไดคือว่าบ่คือ
บ่ เลขบ่กอดงวดนี้
แม่นบ่
ไผมีเลขเด่นจับใส่โลดเด้อ
มีระวังบ่
ฮะ
งวดนี้มีระวังบ่
งวดนี้บ่ โอ้ยบ่มีเวลาเบิ่งฮอดเลขเด้อพี่น้องเอ้ย เอาเลขวิ่งเฮาเอาเลขวิ่งเข้าไปก่อน
เอาวิ่ง สูตรหนึ่งก่อนบ่
เลขวิ่งก่อน
เลขกินของปลาก็นั่ง
หมดแล้ว
เบิดเร็วไหม
นี่เขียนมันเขียนบ่ดี
แม่นบ่อันนี้ เอาได้หันมาดูไม่คิดเลย
เอาคือสิหมด
มันบ่แม่นที่นี่ซุมนี้ซุมนี้เป็นซุมเก่า
เก่าเก่าถิ่มแน่
เอ้าบ่แม่น
แล้วสินี้ไหม
อันนี้จั่งแม่น
อันเก่าก็เอาถิ่มแน่เอามาปนกันมันก็บายเออมันบายเอาอยู่บ่เซาเด้
มันสับสนเนาะ
จับมาแล้วจับมาอีกที
จับแล้วจับอีกหาอยู่หั่นล่ะอันมันเบิดไปติ
สามสี่เทื่อก็แม่นแต่อันหมด
ชุด
เลขวิ่ง
เอา สูตรหนึ่งเฮาก่อนบ่
เต็มเฮาบ่เข้าน่องหนึ่งหั่นเนาะ
สูตรเต็มรูท
ชุดเต็มหลุดงวดนี้สิให้ชุดเต็มแต่ว่า ให้ชุดเต็ม
เอาสูตรเต็มไปนำเบิ่งวันนี้
ชุดเต็มไปพร้อมเด้อ
เอาเลขวิ่งเฮาก่อนสูตรหนึ่ง
เอาเลขวิ่งก่อนเด้อสูตรหนึ่งมา6กับ7เด้อพี่น้อง
สูตรหนึ่งหกกับเจ็ด
บาท
6กับ7
สูตรหนึ่ง
6
6กับ 7
6 กับ7
สูตรสองค่ะ
สูตร 2 4กับ5
สูตรสอง โอ้ย
4กับ 5
4กับ 5
อือ
มานำกันได้ดินี่
มานำกันได้
75
75 74
6 5 7 4
คิดว่า
65 64
แล้วเจมักตัวใดบัดนี้
บ่พื้นเจ๊มักงวดนี้บ่เจ๊คือมักหากับ6
เอ้า
มักหากับหก
มัก 5กับ6บัดนี้
วงไปเลยหากับหกสูตรสองมักห้าสูตรหนึ่งมักหก
แม่น
เอาประกบคู่เลยค่ะ
หือ
มือนี่เนาะ
โอ้ยเลขมีที่มาอยู่ไสน้อโทรศัพท์เครื่องนั้นก็แบตเบิดเลขมีที่มาเพิ่นจักมาหยังเด้องวดนี้บาดบ่ทันเลย
งวดนี้บ่ได้คุยกับเพื่อนเล่นบ่
บ่ บ่มีเวลาสิเบิ่งบ่มีเวลาสิอันนี้เลย
เอา ของเจเพิ่นยากพี่น้อง
ยากยากเลขมีที่มาบ่แม่
เลขกันที่เพิ่นว่างวดเมื่อกี้เด่น4ที่เจว่าเด้ที่เพิ่นเด่น4ตัวเดียวนะ
งวดนี้มาสาม แม่น
มา3
แม่น
เอามา3
จับใส่สี่ตัวเรานี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเลขสามจับคู่เลยน่ะ
จับคู่เลย
แม่น
63 73
ถูกหกเออนี่เด้
63
6 3 7 3 4 3 5 3
73 43 53
เออเอา
อืม
ดับยังงวดนี้
ดับเก้าล่าง
ดับ9ล่างเอา
ดับอยู่อยู่คักอยู่ตลอด
ดับอยู่ตลอด มีดับคู่ให้นำบ่นี่
นี่เลขดับคู่
อ๋อดับคู่ให้ด้วยเนาะงวดนี้ดับล่างพี่น้องดับอยู่เด้อพี่น้องเด้อของเจดับคู่มีอย่างเนี้ยค่ะ
89 89 98
8 9 9 8
93
9 3
44
4 4
47
4 7
74
7 4
26
2 6
66
6 6
82 28
8 2 2 8
อืม
อันนี้เป็น
ดับบนล่าง
ดับบนล่างตัวนี้แต่เก่านี่ดับล่างอย่างเดียว
แม่น ดับล่างอย่างเดียวขีดเส้นได้นี่ลูก
แต่ล่างนี่ดับบนล่างเนาะ
ไปล่างดับบนล่าง
มักยังนี่
<coughs> เด่นตัวใดเจ๊
มัก53 63เลข63งวดหนึ่งซื้อบักหลายเด้อ
บ่
มันสินำก้นบ่นี่
ที่ออก53คือว่านี่ล่ะ
เออ
เอาพิจารณาเบิ่ง
พิจารณาเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นแนวทางนะคะเนาะ เก้านี่ดับล่าง แต่ว่าดับอยู่ในตารางนะคะ ในตารางนี่นะคะ เป็นดับบนล่างนะคะเนาะ อันนี้เป็นเลขวิ่งสูตรที่หนึ่งได้6กับ7เลขวิ่งสูตรที่สองได้4กับ5แล้วเจเพิ่นจับคู่ออกมาให้เพราะว่าเลขสามนี่เป็นเลขมีที่มาของเฮาเนาะ
แม่น
งวดที่ผ่านมาเพิ่นได้4 เม็ดเดียว
ๆได้ 4เม็ดเดียว
งวดนี้3เม็ดเดียว
3เม็ดเดียว
มัก53
มัก53กับ63
63เอาชัดเจนพี่น้อง
73กับ43นี่เป็นตัวรองไว้เนาะเจ้
แม่นเลข4คู่หนึ่งดอกพี่น้องซื้อลองเบิ่งอันนี้
อืม
เนาะ
จับใส่เลขวิ่งเราซื่อๆดอกเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าเลขวิ่งเงางวดนี้คิดว่าน่าจะบ่มานำกัน
บ่มานำกัน
แม่น
แต่คิดว่าแตกแน่นอน
จั่งใดก็มา
เพราะว่าเดินแล้วเด้ เริ่มเดินแล้วเด้บัด
ไปแล้วเดะ
จั่งใดก็มาอยู่แล้วเนาะ 100%
เพราะว่ามันพลาด สองงวดเนาะหว่างหนึ่งหั้นแม่นบ่
แม่นผ่านสองงวดก็มาเข้างวดเมื่อกี้มาทั้งสองสูตรเลยพี่น้อง
แม่น อา หว่างหนึ่งหั้นมาบัดมาผัดมากอดคอกันมา
ค่ะ
มาผัดกอดคอกันมา
เอาลองพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องค่ะ เป็นแนวทางฝากตอนกันนะคะ ถ้ามักถ้าชอบเฮาจั่งตามบ่มักเฮาปล่อยผ่านเด้อพี่น้องเด้อ ก็งามนะคะเนาะ ตรงเลยเด้นี่เจ้
หือ
ตรงเลขปู่38เลขลูกสาวเพิ่นมาหาเด่นหา
บ่ อ๋อ
งวดเมื่อกี้เพิ่นก็เด่นหนึ่ง
อืม
งวดนี้เพิ่นเด่นหาเพิ่นมาหากับหกเด่นหาบัดของเพิ่นน่ะ
อืม อืม ผู้ใดมีเลขวิ่งโอ้เลข
นี่แหละเพิ่นก็หนักตัวนี้
เด่นเลขเด่นมาเนาะเด่นที่บ่ชนเลขสี่ตัวก็มาจับใส่สี่ตัวโลดเด้อพี่น้อง
มาจับใส่ได้เลย
แม่นมาจับใส่เลขสี่ตัวโลด
มาแท้แน่นอน
บนรึล่างมาแน่นอนบ่บนก็ล่างมาอยู่แล้ว คิดว่ามา
บ่เดียแล้วเนาะค่ะ
บ่เหลือดอก
เก้านี่ดับล่างแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
เลขดับของเจนี่ตัวเดียวนี่ดับอยู่เด้อพี่น้องเด้อจักงวดแล้วเฮือเจเฮาปล่อยลงคลิป3
เก้าดับล่างละ
4 งวดนี่
ปล่อย 3-4งวดแล้ว
4งวดนี่พี่น้องนี่
อืม 4งวด
ดับอยู่จริง
ดับ
ๆ นะคะ อันนี้เป็นดับบนล่าง
ดับบนล่าง
อันนี้เป็นดับบนล่าง อันสูตรนี่ก็ดับอยู่แม่นบ่คะนี่
ดับอยู่อยู่เดะ
อยู่ตลอดเนาะ
แม่นๆ
เอา ชัดเจนพี่น้องเป็นแนวทางฝากตอนกัน เอาสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณขอบคุณเจนะคะ ที่แบ่งปันแนวทางให้แฟนคลับทางช่องเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับหลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขครับจาก JO เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวเลขแนวทางครับ FC ครับแคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะพิจารณาครับ ช่วง บ่าย3 โมงแลงครับมื้อนี้ให้ FC ทุกท่าน ได้มีโชคมีชัยนะครับมีโชคมีลาภ ได้เฮนำกันนะครับ มื้อนี้เช้าวันหวยออกแล้วนะครับพี่น้อง หาหยิบจับฉลากกินแบ่งครับพ่อท่านอยู่นะครับเนาะ ครับเอาสุดท้ายนี้ให้ FC ทุกท่านอยู่ดีมีแห้งครับไปเจอกันคลิปหน้าเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ